สิ่งที่ทุกคนอยากได้นะครับเก็บไว้นะครับก็เป็นต้นไม้มงคลนะครับตัวนี้ต้นไม้มงคลนะครับตัวนี้เราก็มีหลายอย่างหลายชนิดด้วยกัน
ครับผม
นะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านเนี่ยชอบแบบไหนนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าขนาดของต้นไม้เป็นอย่างไรแล้วก็ชนิดของต้นไม้ด้วยตัวนี้นะครับก็
ครับ ด่างไม่ด่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าแล้วแต่เลยครับด่างไม่ด่างหมายถึงหมาเหรอครับ
อ่าหมายถึงต้นไม้เนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเคนึกว่าหมาว่าด่างไม่ด่างเพราะหมาบางทีก็มีด่างมั่งมีสีดำมั่ง
อ๋อ ครับผม
นะครับตอนนี้หมาก็รับอยู่ที่เจ็ดสิบไม่ใช่หมาต้นไม้ครับคุณเออต้นไม้ครับคุณบ้าบอ
ไม่ใช่ครับต้นไม้ ครับ
เออนะครับก็ต้นไม้อยู่ที่นะครับรับอยู่ที่เจ็ดสิบอ่าพอยเจ็ดสิบเงินสดสามสิบเหมือนกันค่าจัดส่งตามจริงนะครับต้นไม้ก็มีคร่าวๆก็นะครับเช่นหัวใจสีม่วงโกศลนะครับหรือว่าเฟิร์นขาหลวงก็มีนะครับตรงนี้แล้วก็ไผ่กวนอิมนะครับเล็บคุดแล้วก็
อ่าครับ อืม ครับ
ไผ่
ครับ
ควักมรกตนะครับ
กวักมรกตอ่าตรงนี้ก็เป็นที่นิยมเลย
กวักมรกตกวักก็เหมือนกวักเงินกวักทองอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พลอยไพลินนะครับสนหอม
อ่าครับผม อืม
พวกนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง ที่ทางเขาอาจจะมีหลากหลายมากต้นมากกว่านี้ก็ได้หลากหลายชนิดอันนี้เป็นตัวอย่างที่เรายกขึ้นมาคร่าวๆแล้วกันนะครับท่านใดที่สนใจหรือว่าชอบหรือว่าเลี้ยงต้นไม้มงคลพวกนี้อยู่ก็สามารถสนใจสอบถามมาได้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ครับ อ่าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
หนึ่งร้อยบาทเริ่มต้นนะอันนี้คือเริ่มต้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าขนาดแล้วก็ชนิดของพันธุ์ต้นไม้นั้นด้วย
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้รับพอยต์แค่เจ็ดสิบแล้วก็เงินสดแค่สามสิบเองนะครับ
อืมเท่ากับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่แค่สามสิบบาทเท่านั้นเอง
สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพราะเดี๋ยวต้นไม้มงคลตัวนี้ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมด้วยหลายท่านบางบ้านก็โอ้โห
ครับผม
เข้าไปนี่เต็มหน้าบ้านไปหมดเลย
เต็มเลยครับ
นะครับตรงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะต้นไม้มงคลนี้ก็
ครับ
คนก็นิยมยกกันเหมือนกันนะครับบางทีกลางคืนนะครับวางไว้หน้าบ้านร้านคงร้านค้านี่กลางคืนนี่เช้ามาหายหมดเลย
<laughs> ครับ ครับเห็นด่างไม่ได้เลยครับ
นะครับ เห็นชัดบางทีอุ้มผิดไปก็มีนะครับจะเอาต้นกล้วยด่างไปอุ้มหมาไปครับผมหมาอ้าวเห็นด่างๆเหมือนกันครับผม
ครับ ครับเห็นด่างเหมือนกัน อ๋อครับผม
แม่
อ่า
เป็นหมานะครับอาจจะไม่ค่าจะส่งก็ตามจริงกันไป
ครับผม
นะครับสำหรับต้นไม้มงคล
ครับ
สนใจชนิดไหนพันธุ์ไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาทางแอดมินได้
ได้เลย
นะครับ